สวัสดีครับเพื่อนๆนานาชาวเล่นว่าวทุกท่านนะครับวันนี้มานำเสนอ ว่าวเวียดนามนะครับลายธงชาติอังกฤษนะครับขนาดสี่เมตรนะครับ
แห้ง
ตัวนี้เล่นมือเปล่าไม่ได้นะครับ
พ่อบอกว่า
ต้องมี วงล้ออย่างเงี้ยนะครับ
พ่อบอกว่ามันตึงแห้ง
หรือว่ามี ไม้จับไว้นะครับไม่งั้นดึงไม่อยู่นะครับเจ็บมือนะครับต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยถุงมือขาดแล้วครับเอามาใหม่ๆอันตรายนะครับ ตอนนี้ปล่อยขึ้นไปแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ลมประมาณ สิบห้า สิบหกบวกนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ผมใช้สาย สายพานเชือกสายพานขนาดสองมิลนะครับ เชือกนี้มันยังเล็กไปอยู่นะครับเชือกตึงอยู่เลยนะครับ เชือกตึง เชือกตรงเลยนะครับชันมากต้องเอาใช้ประมาณสักสามมิลถึงสี่มิลนะฮะ น่าจะโอเคกว่านี้นะตัวนี้ผมทดลองให้ อ่านานาชมนะครับ นิ่งมากครับผม นี่ครับลมมาแล้วขึ้นแล้วครับหรือนะฮะ นี่ นิ่งมากเลยครับ อ่าโอเคเลยครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอยู่ที่สาขาอุบลราชธานีนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่เมตรนะครับ ราคาหลักพันนะครับคุ้มค่านะครับถอดประกอบได้นะครับนำไปตะเล่นต่างจังหวัดนำขึ้นเครื่องบินนะครับ
มันไฟ
ก็ได้นะครับ อ่าใส่ใส่ถอดถอดออกแล้วก็เอาเก็บไว้ในรถได้นะครับเดินทางได้นะครับเพราะว่าผมใช้เดินทางประจำนะครับตัวนี้ ก็เก็บไว้ด้านหลังได้นะครับ ก็ราวๆยาวประมาณสองเมตรนะครับถ้าถอดออกแล้วนะครับ ประมาณประมาณเกือบสองเมตรนี่แหละ นี่ครับ นิ่งมากนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็ แวะมาทดลองเล่นฟรีได้นะครับผม อ่าสี่เมตรนี่จะติดขุย สิบเอ็ดชั้นได้นะครับขุยนี่จะดังมากนะครับแนะนำเล่นกลางวันนะครับ กลางวันเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าเล่นนานนะครับเดี๋ยว เพื่อนข้างบ้านจะรำคาญนะครับเพราะมันดังจริงๆนะครับ แค่ <coughs> ห้าชั้นก็ ก็ดังดังมากนะครับเจอสิบเอ็ดชั้นเข้าไปนี่โอ้โหคูณสองเท่าเข้าไปนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบลายไหนก็ทักเพจเข้าไปได้นะครับเพจ ตอกสันเรียกหนูไทยแลนด์นะครับ ครับก็ส่งทั่วไทยนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับนำเข้าตรงจากประเทศเวียดนามนะครับ เป็นว่าวของประเทศเวียดนามโดยตรงนะครับ นี่นะฮะ อ่าสวยงามนะครับ สวยงามมาก ปล่อยขึ้นสูงไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงไม่ได้นะครับ นี่แค่ไม่ ว่าจะปล่อยไม่เกินสองร้อยเมตรก็น่าจะพอแล้ว สำหรับท่านที่ใจรักนะครับ เรื่องงบไม่เกี่ยงครับ คุณภาพนี่เกินร้อยนะครับ เล่นได้ตลอดทั้งปีนะครับ อ่าสี่เมตรนี่แนะนำให้เล่นลมสิบห้า ประมาณสิบห้าขึ้นไปน่าจะดีนะครับ น่าจะโอเคนะ ถ้าเบากว่านั้นนี่ก็เล่นได้ครับ แต่ว่า เอ่อมันจะไม่ มันจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ถ้าลมสิบห้าลงมาแนะนำเล่นสองเมตรห้าสิบนะครับ พอดีนะ นี่ครับขึ้นชันมากครับ ตอนนี้ก็ลมประมาณสิบห้าสิบหกนะครับ ก็ผมก็เล่น ก็โอเคนะครับ ถ้าลมแรงกว่านี้เนี่ยโอ้โหคงดึงใช้มือเปล่าดึงไม่ได้นะครับ คงต้องใช้วินรถนะครับ เล่น เพราะแรงดึงมหาศาลนะครับ ถ้าลมยี่สิบขึ้นไปนี่ดึงไม่อยู่นะ คือลากคุณไปเลยนะ ผมเคยเอา ผูกใส่ท้ายรถกระบะเลยนะลืม ลืมลืมใส่ลืมขึ้นลืมลืมใส่เบรกมือรถถอย <laughs> ลากรถไปเลยนะครับ แรงดึงมหาศาลนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่งนะครับ ย้ำอีกทีนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่งนะครับช่างนบนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เทสให้ทุกดวงนะครับ เทสให้ทุกลำก่อนส่งนะครับ สั่งได้นะครับจะเอาสายซุงแบบไหนยังไงก็คุยกันได้นะครับทีนี้ติดคุยติดธนูไทยได้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับผม
พูดอย่าง